สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุภูสุคนครับผม วันนี้กสิพาพี่พาน้องมากินทุเรียนครับผมทุเรียนภูเขาไฟครับ กิโลละถือถือพี่น้องกิโลละร้อยเองครับพี่น้อง มาพี่น้องอีบ่าวหลายพี่น้อง ไปกินกันเลยครับ กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุภูทุกคนครับผมวันนี้ครับพ่อกับผมครับบ่าวอุบลคนไฉไล Channel ครับผม ฝากพี่น้องฝากพี่ฝากน้อง ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามช่องบ่าวอุบลคนไฉไล Channel ด้วยนะครับผม วันนี้ก็มีครับวันนี้ครับเอ่อทุเรียนครับผมทุเรียนเกรดพรีเมียร์ครับผมเกรดพรีเมียร์กิโลแพงนะพี่น้องมันกิโลมันมันถืออยู่ครับตัวนี้ นะครับมันก็ถือกะ กิโลละกิโลละร้อยครับผมกิโลละร้อยครับตัวนี้กะผมก็ซื้อมาหาโลครับผม หาโลกับหาร้อยก็คือปกติตะกี้กับมันก็แพงเตืออยู่ครับ ปกตินี่กันหาโลกับปลาไปหลายก็เกือบพันพี่น้องนะครับ นะวันนี้พาพี่พาน้องมากินทุเรียนครับทุเรียนภูเขาไฟครับพี่น้อง นะครับมาพี่น้องอย่าบอกหลายยายห่างพี่น้องจานเลย มาจากของ มากินนะบอกมานั่งฟังพี่ ยาข้างนี้ก็ได้ อ่อง
มาคุมเท่านี้
อ่องไก่ไหล มา เอา
เนี่ย มา
เอาไปกิน
อื้อหือ แบบ
นี่ครับพี่น้อง เกรดพรีเมียร์พี่น้องโอ้สุดยอดพี่น้อง แบบสิซีมันสิลองซีมึงพี่น้องมันสิแซ่บจังไดเกรดพรีเมียร์
พรีเมียม
อืม แซ่บ
เนื้อมันเยอะ
อืม
เม็ดมันเล็กนิดเดียว
แซ่บ อืม
อืม ค่ะ
อืม เกรดพรีเมียร์
เนื้อพรีเมียม อืม เม็ดมันเล็กนิดเดียวเอง อร่อยมาก กรอบนอกนุ่มในด้วย อืม
แซ่บพี่น้อง
แซ่บมาก
แบบแซ่บพี่น้องอู้แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย จะให้พี่ให้น้องมาส่องซิมึงได้พี่น้อง จ้า
วางลงข้างล่าง แล้วกินเสร็จวางลงข้างล่าง อือหืออืม
เกรดอีนี้พี่น้องเกรดพรีเมียร์
บอกเลยสิ
มันเป็นเกรดมันเป็นเกรดพรีเมียร์ลีกเลยพี่น้อง พรีเมียร์ลีกต่างหากพรีเมียร์ลีก อ๋อ พาพี่น้องเบิ่ง เกรดพรีเมียร์ เป็นในพี่น้องเป็นในเป็นในมันบ่ เป็นในเลยพี่น้องอู้พี่น้อง
แซ่บ กรอบนอกนุ่มใน เก็บปากเอานะ
เมียอิ่มนะพี่น้องเมียอิ่มนะข้าวเดียว เมียกินบ่หลาย หืม แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้อง มาอีกข้างในพี่น้องโอ้ในนี่สุดยอดเลยพี่น้อง อ่ะ กินให้ในนี่ <laughs> ได้เลย โอ้ยพี่น้องเลย
ผู้ดัน
แซ่บครับ
เกรดพรีเมียมเลย
ทุเรียนเกรดพรีเมียม พรีเมียมพี่น้องแบบแซ่บครับพี่น้อง แบบแซ่บ ขามีข้าวเหนียว จักปั่นพี่น้องเอ้ยผมสิจัดเต็มๆเลยครับแต่เผอิญข้าวเหนียวบ่ได้ซื้อข้าวเหนียวมานำพี่น้องก็เลยบ่ได้กินข้าวเหนียว ก็ได้กินแต่ทุเรียนเกรดพรีเมียร์นี่แหละพี่น้อง แบบแซ่บพี่น้อง กิโลละหนึ่งร้อยบาทพี่น้องตอนนี้ตอนนี้ราคาทุเรียนมันลงแล้วพี่น้องลงแล้วเหลือกิโลละหนึ่งร้อยบาทพี่น้อง ไปหาซื้อพี่น้องเด้อนั่งมองกับแพงพี่น้องนั่งมองนั่งมองกับร้อยนั่งมองกับราคายังร้อยหกสิบอยู่พี่น้องอืมนั่งมองนั่งมองกับราคายังร้อยหกสิบอยู่แต่ยี่มองเนี่ยที่มองผมไปเนี่ยตลาดเนี่ย เอ่อราคากิโลละหนึ่งร้อยพี่น้องทุเรียนตัวนี้ หมอนทองพี่น้องภูเขาไฟเลยล่ะ อ่ะพี่น้องวันนี้ก็จบคลิปสั้นเลยครับอ่า มื้อหน้ามาพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับผม